สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใส่แรงงานทางต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา หลายๆประเทศทุกสาสาขาอาชีพเด้อพี่น้อง พี่น้องทางสปป.ลาวสบายดีเด้อ สมัยนี้ลุงอ้วนเนี่ยมาเยี่ยมยามถามข่าว หมู่พวกเพื่อนฝูง เพิ่นว่ามาเปิดราคาหน้าคอกให้ว่าเพิ่นสิอยากขายควายพี่น้องเอ้ย หญ้าเพิ่นก็บ่อึดดอกเพิ่นอยากขาย เพิ่นว่าเมื่อยแล้วว่าซั่น
ย่างน้ำมันแล้ว
<laughs> พี่กัดก็อยู่พี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ้านหนองหอยห้วยคู่เด้อ ตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย หม่องอยู่ก็ได้หม่องคอกหม่องฟาร์มเพิ่นน่ะ นี่ล่ะบริเวณคอกบริเวณฟาร์มเพิ่นก็ได้อยู่นอนไร่นอนนา ลุงอ้วนก็บ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยจะว่ายากว่าง่ายอีหยังดอก มีแต่แนวยากบ่มีแนวได้ เลี้ยงไว้ซ้ำซ่างัวควายก็ได้ราคาก็ถูก อยู่ไปพอกลุ่มมือกลุ่มเว้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวหมู่พวก มาเปิดราคาหน้าคอกครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ไปดอกน้ำตลาดตะลี่ก็ได้ยากยาก บ่ได้ฮอดอยู่ตลาดตะลี่อันงัวควายก็ได้ ว่าจะไปเปิดราคาหน้า ตลาด ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งราคานำกันกับว่าท่านได้ไปอยู่ มื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวหมู่พวก อยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นสิขายจักโตแบ่งปันจักโตบุให้เบิ่งกันนะมัน ราคาหมื่นราคาพันราคา หลักแสนบ่สินี่ อยู่ไสล่ะนายบักใดล่ะน้องชายเฮาลูกชายเฮา
ไปเลยคนละข้อคนละ
ไอ้ควาก <laughs> ห่วยมาไงแต่เจ้าของฟาร์มเจ้าของคอกก็ได้ซะมาสิวจักบาดเนี่ยเอ้า ไม่หมอแม่ เลี้ยงควายแน่ได้ปีสองปีมาร่ำรวยผิดปกติแต่หมู่พวกก็ได้ รถล่าจอด เต็มบ้านเต็มเถียงนา ทั้งรถดำทั้งรถกระบะ ทั้งมอไซค์ ว่าได้มาตรวจสอบทรัพย์สินด้วยนี่มาถามไทยซื้อ พวกน่ะความเป็นอยู่ก็ได้ชีวิตความเป็นอยู่เพิ่นอยู่ไร่อยู่นา พี่น้องเอ้ยนะอยู่นะกินบ่อึดบ่อยาก เลี้ยงปลาเบ็ดเต็มบ่อเต็มสายพุ่นน่ะ เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือฟ้า ครึ้มจังซี่เนาะบัดคือฝนสิตกนี่ล่ะ ฮะ เออ ส่งมีเข้ามีล่างฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว เขตบ้านลุงอ้วนน่ะ พี่ละทางตำบลนาหนังโพนพิสัยพี่เด้อ พิกัดของอยู่ก็ได้ เกล่ากับเสียที่ อันนี้ไม่หยังนายนี่ไม่หยังคือกลางมุงเอาเหยาะไว้สินี่ไม่หยังนี่ ว่าทั่วเลี้ยงทุกอันทุกอย่างเรื่องสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวนี่ อันนี้สัตว์ปีก มันคือเป็นอนุบาลมันคือภาคผู้เยาว์เถอะหมอจังไหนนี่ ฮะ พ่อแม่เขาไปใส่เบิดคือภาคผู้เยาว์ตัวนี่ อ่าลงกระทะเราบ่ โอ้ เพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนพี่น้องเอ้ยเป็นอาชีพเสริมอีกเลยอีกอาชีพหนึ่ง บ่อยู่บ่เซาดอกสองเท่านี่หาแต่แนวเฮ็ดแนวทำ คนพออยู่พอกินเป็นสิละเฮ็ดในก็บ่น่าเกลียด เพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนนำ สัตว์น้อย ว่าน่ะเต็มคอกเต็มนั่นเพิ่นอยู่พุ่น มันก็บ่ ให้เบิ่งควายกันนะ โอ้อีหลานอนมันตื่นอยู่ โอ้นางอันนี้เป็นหยังคือขังคอกขึ้นไว้จังซี่ โอ้ควายเพิ่นเกิด อุดมสมบูรณ์อยู่นี่ นี่ตัวใหญ่ๆ ควายบ้านๆนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นได้ว่าหญ้าเพิ่น ปลูกไว้ เป็นอาหารเสริมอยู่เลยเพิ่นก็เลยบ่อึดบ่อยาก ควายเพิ่นก็เลย ส่งเหลี่ยมส่งใส <laughs> ห่วยกันหน่อยลงบ่ต้องเลี้ยงเนาะ <laughs> เฮ้ยตัวไหนล่ะนาย
นั่นละบักอังเปา
เฮ้ยอังเปาเอ้า
บักรูปร้อน ตะกกตะเข้านั่นละ
เนี่ย
ตรงนี้ละ
โอ้นี่บ่บ่าวอังเปาตัวว่าเสียวออกน่ะ
อืม แม่นนี่แม่เพิ่นก็ได้
โอ้
นั่นน้องสาวคนน่ะฮักขมั่มอยู่หั่น
อันนี้บ่ตัวมันมาออกน้ำตัวน่ะ
ตัวนี้แล้ว
โอ้มันก็ใหญ่ไว้ตัวละเนาะขาเพิ่นดูพุ่น
สองปีกว่าแล้วเนาะ
ฮะ
สองปีกว่า
สองสองสองปีกว่าเพิ่นเป็นงานเลยเด้เห็นบ่นี่โอ้ย โอ้บักหลา บักหลาจะไปกิน นอนน้ำใส กินหญ้างามบ่บักหลา
มันตัวใดเนาะ
อันอีพ่อว่าเท่าใดล่ะในนายนี่ ฮะ
บ่ฮู้นำเพิ่นบ่ฮู้นำแม่ออกดอก
โอ้อันนี้เป็นผู้อัน
อันนี้เป็นผู้ดูแลซื่อ
เป็นผู้ดูแลซื่อแต่ต้องถามผู้อำนวยการผู้จัดการ
แม่น
อืม
ต้องถามฝ่ายบัญชีพุ่นแหละ
โอ้ เพิ่นอายุสองปี ปลายนี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นว่าอยากออกว่าซ่าน ห่างเพิ่นก็ใหญ่ก็งามอยู่เด้ควายเขาก็ได้สองปี ธรรมดาก็แอบไถนาตะกี้นะโอ้ยสุดยอดเลยล่ะนี่
โอ้ยเฮ็ดยามไถนาเด้
ลวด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 พุ่นแล้วมึงโอ้ยแข้งขาเพิ่นไหม
โอ้ยว่าบ่ได้เด้อเก้าเจริญนี่เด้อเก้าเจริญเด้
เฮ้ย
นี่นี่นี่ ที่เก้าเจริญเด้นี่
โอ้ใส่เก่าเจริญ
นี่เห็นบ่ นี่ แม่นี่ล่ะนี่
นั่นมาลูกเก่าเจริญ
นั่นละ
โอ้อันอันนางไงเด็กก็หึนี่หึนางอัน
เก้าเจริญ จะมันอีดาวเรื่องมันข้ามเกี่ยวจะมันจะได้บ่
เอาเรื่องคำแก้ววะ คำแก้วแล้ว
จะมันตัวใดเป็นตัวใด
<laughs> โอ้ใหญ่เลิกเนาะให้เนาะ นางอันนี้ไหม มาอยู่พี่น้ำตัวเลิศ
โอ้ครับมันมันนั่นทางตึงมันมาหยอดห้ญ้า
โอ ใหญ่เลิกหนา
หญ้าตัวนี้ ดากย่าง
ร้อยสามสิบห้าบวกคุณตัวนี้
มัน
ร้อยสามสิบห้าบวกเลยกุ้งค่อยไหมเนี่ยโอ้ใหญ่
รถคนขี่เรื่อยๆดิ
ท้ายบานเพอเวอร์วะ
เรียนเขาจะป้าหญ้าหันปอย
เออธรรมดาสมัยเด็กหน่อยบ่รู้เรื่องละ
ที่นาฮัก
นั่นมาเก้าเจริญ
นั่นละเก้าจะเลื่อนล่ะ
โธ
มีหอด่ใบมาเบิ่งเอาใบก็มี
มีฮอด ใบเกิดพี่น้องเอ้ยใบเกิดใบหลอดเพิ่นก็มี
อืม
ยังสิปล่อยออกเสริมบ่
อืม
ฮะ
สิปล่อยตัว
ปล่อยอันปล่อยไปเลี้ยงคือปล่อยขาย
ปล่อยไปเลี้ยงทั้งไปขายล่ะผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็ไปเลี้ยง
เนี่ย เออโอ้เพิ่นให้ลูก ให้แล้วเก่าเจริญ
โอ้มันดากแขนนั้นตันนี่
อืม นางอันนี้นางคำแก้วนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนางคำแก้ว
ทำได้จะอีได้แล้วเลี้ยงบ่หูจักเลย
อันนี้แม่ดาวเรื่องเนี่ย อันนี้แม่ดาวเรื่องตัวนี้
อ่านานนาน
อืมโอ้ คือว่าสองตัวใส่อีกตัวหนึ่งตัวหกกัน
ของยายดิ
บักใดล่ะซื้อมัน
บักต้องอัน นั่นบักอันเขาของ
ใช่ล่ะตัวใดล่ะนาย
มองอยู่หน้าเราหุ่นนะ
โอ้ยน้ำยายพุ่น
เอองัวเราคุ้ยเรา
โอ้ของยาย
ยาย
โอ้ ยี่ล่ะ โอ้เพิ่นเต็มคุ้ยและบานร้อยสามสิบห้าบวก ผู้ใดเสียยาบ่
ยาย
เสียยา โอ้คุ้ยเพิ่นหลายตัวแล้วเนาะเลี้ยง
สิบเอ็ดเนี่ย
ฮะ
สิบเอ็ดเนี่ย
แหมเลี้ยงคุ้ยสองสามปีนึง
ถ้า บ่อนนั่นห้อย สามตัวพุ่นแต่มันนั่นอยู่
มันมันแท่งซื่อติ
แม่นมันแทงแต่บาง บัก อันนั่นก็อยู่นี่เด้ยังเอาข้าวนี่
ฮะ
บักเบิ่ม
เบิ่มพันล้านอยู่
โอ้ยทั่วพี่เลยดิพี่
เบิ่มพันล้านใส่เงาภูเขาเลยอืมแต่เสียดายเนาะ
พี่ เออทั่ว ดากคมบุรุษเว้ย หามเพชรอ่อนต้อน
อืม
ฟังแต่เงาข้าวนี่แหละ
บริเวณโดยรอบเถียงนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยมันนอนไห้นอนหน้าขึ้นกับลุงอ้วนนี่ล่ะเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ส่วนเลี้ยงหัวตักแตนสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เลี้ยงเบิด ปูปลาหน้าน้ำก็มี เพิ่นนี่นี่เพิ่นว่าสิขายออกว่าซ่านมื้อนี้เป็นการเปิด ราคาหน้าคอกพี่น้อง
โอ้เขาสิเลื่อนกระดาษแค่นั้นตั้นนี่สาวนางงาม
มึงพวก เพื่อนฝูง
สาวนางงามน้อย
บอกว่ามาแวะเบิ่งให้น้ำแน่ว่าซั่น
มาพี่ลูกบอกว่าพี่ลูกมาเร็วเร็วไปเรียกยังก็ไม่พุ่นมาพี่
อันเจ้าของผู้เพิ่นสิเว้าราคาก็บ่อยู่ แต่สิแน่ขายแท้ล่ะพี่น้องเอ้ย แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวเด้อพี่กัดก็อยู่พี่ละ บ้านหนองหัวเหียคู่ ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย พิกัดบ่องคอกบ่องฟาร์มเพิ่นก็ได้
หาพอแล้วเร็วมามาลูกมา
เพิ่นอยากขายออกเพิ่นเมื่อยเพิ่นล้าแล้วท่าน ขายออกสองตัวงัวผูควายผู
มาแม่หาพ่อเร็วๆมาแม่
เออ คอกเพิ่นก็อลังการเฮ็ด ปันศาลาเว้ย เสียที่
เมื่อนั้นอันหลานยายไปขี่ข้นมันอยู่บ้านกัน
โอ้เพิ่นได้ลูกชายจักตัวไหนปีนี้ตะกล้วยหน่อย
ตี
กวนน่ะ
นี่เช้านี่ลูกหลานหมู่ ก็จะเลื่อนนี่แหละนี่
ว่าไสน่ะ เสียยาเพิ่นมาทำกันไปอย่างน้อยมันอยู่ฟาร์มเขาเมาแล้วว่างัวน้อยน่ะ
บ่
เออ แสดงว่าเขาเจ้าบ่รู้จักหม่องบ่คือจังได๋ บอกว่ารู้จักเคยไปบ่บ่องสวนมังกรเราแก้วมังกรแวะเข้าไปโลดสนุก โอ้วันเขาเจ้ามานี่อยู่
มา สองคนน่ะมันก็คันแม่นบ่
อืม บ่เห็นบ่เห็นควายพร้อม
บ่เห็นบอกเขาเขาขี่รถไปพุ่นจะเข้าไปเบิ่งหมู่
อืมเขาเจ้าว่าสิมาหาเลาะเบิ่งงัวเบิ่งควายว่าซั่น
ใหญ่เร็ว ออกที่หลังหมูใหญ่เร็ว
เก่าเจริญ
โอ้มันดากเขียนตันเก่าเจริญหุ่นเด้
เออสาย
ใหญ่เร็ว
นั่นพอเพิ่นดีเนาะ
ตอนนี้แหละตัวเขาต่ำยังวะ
อืม
ล่มอากลากทั้งคนทั้งรถ
เนี่ย
เออทั้งบ่ตายยังว่ามันต่ำ
อืมมอไซค์บ่
เนี่ย
แล้ว
ของมันหยัง
ต่ำอยู่เนี่ยเออ
มันเปล่าเนี่ยยังขับมาได้
ตำลูกมันน่ะ
อืม
โอ้ บ่จอดเบิ่งบ่
ฮะโอ้ยยายนี่ตัวเบิ่งบ่บ่ปากจะคำเลยแต่มันสิตายตัวว่าซั่นเดียว
เออมันล้มรถก็ล้มพร้อม
เนี่ยมันล่มอยู่นี่
อืม
มันเบิ่งแต่โทรศัพท์นายขี่มือเดียวหลานยายอั่นหลานประตูหยังก็ตัวน้อย
อื มมอไซค์ล้มพาล้มชนกล้วยน้อย
มันมาเฮียนยายตายอยู่
จะพากันไปจั่งใดก่อน
ฮะ
สิไปตัดไม้ซั่นบ่
เขาดงเขาป่าไปเลยนะ
โอ้ยพากันระวังเด้อขอบคุณขอบป้าก็ได้
เป็นยังไง
มีดผ้าเหล็กหลา
เฮ็ดมันเสียดูแล้วที่
มันสิมันสิเสียดูแลเพื่อนใส่กัน ฟันหยังก็ได้ <laughs> อ่ะจบคลิปสักเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องไอ้มาเยี่ยมยามน้ำข้าวเปิดราคาหน้าคอกไอ้เพิ่น
เออ มาเบิ่งมาเอามาเลือกเอา
เพิ่นว่าจะขายกล้วยเถือกออกสองตัว
อยากได้ขี้ฝุ่นก็ขาย
เอ้ยพุ่นก็ขายบ่สอบพอได้นาย
ขายขาย
สอบพอได้ล่ะ
สามสอบร้อย
สามสอบร้อยว่าซั่นเด้
สามสอบร้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ เปิดราคาฮอดฝุ่นเปิดราคาฮอดกล้วยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สามสอบร้อย
อืม เลี้ยงควายเลี้ยงงัวซุมื้อก็ต้องทำใจกันหน่อยครับราคาถูก
คนบ่เริ่มฟ้ามันมันสินำอยู่เด้ฝนเห็นบ่ มึงฟ้าเด้อ
พวกแหลมาเบิดทีบแล้วฝนก็ได้ตกพี่น้องเอ้ย
ห้องนี้เช้า
อ่าขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพ่อพี่น้องขอบคุณหลายที่เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนา ความสุขความเจริญเป็นของพ่อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ